สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ อันนี้เป็นมีด ปลายแหลมนะครับ หลังแอ่นนะครับ ทรงใบข้าวนิดๆนะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งนะครับ ชุบแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ ด้ามเราจะทำนะครับ ใส่หมูทองเหลืองให้หนึ่งตัวนะครับ สันจะหนาเจ็ดมิลนะครับ ความกว้างหนึ่งหนึ่งนิ้วครึ่งครับ หนึ่งนิ้วหกหุนนะครับ กว้างหนึ่งนิ้วหกหุนสันหนาเจ็ดมิล ครับ ความยาวสิบเอ็ดนิ้วพอดีครับ คม ด้ามยาวเจ็ดนิ้วครับ ครับ ทางในทรงนี้นะครับ มีปลายแหลมนะครับ พกพาไป ท่องเที่ยวเดินป่า เข้าป่าเข้าสวนนะครับ เบามือนะครับ มีฝักท่อ พี วี ซี ให้ ผูกเชือกทำเข็มขัดให้หนึ่งอันนะครับ ครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับ ติดตามดูได้ครับ ครับ ผมประมาณนี้ครับ ครับผมครับ ท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ ขอบคุณครับ